เราจะพาทุกคนมาดูเครื่องตัดหญ้าชนิดนี้ รุ่นสี่ขา รุ่นนี้ไม่ต้องใช้น้ำมัน เพียงแค่คุณนำเชือกร้อยตะพายแล้วก็ไปผูกไว้ หลักใดหลักหนึ่ง ที่แดนของท่าน พื้นที่ของใครว่างเปล่าหรือปล่อยรกร้าง นี่นะจ๊ะ เอารุ่นนี้ไปเลยจ้า นี่ นี่ เขาไม่ได้ตกใจไปเพียงใด แต่เขาเดินไปหาแม่บุญธรรมของเขา นี่นะจ๊ะ อ่า นั้นยังไม่รู้ตัว ถ้าหันหลังมาก็จะวิ่งพรวดไปเลย ชำเลืองมอง ไอ้นี่มันสู้แฮะ แล้วมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้เลย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ใครสนใจรุ่นนี้ inbox มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ